ฟังด่วนด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับ มาก่อติดและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุด การประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ ที่ต้องบอกเลยว่า ทัพหนึ่งแนวรบเดือดระอุอีกครั้งหนึ่งครับ กลายเป็นเขมรเปิดจากตั้งแต่ช่วงเช้า ส่งผลให้ เอฟ สิบหก ของไทยเราครับ ก็ปูพรมถล่มแบบจัดหนักจัดเต็มถึง สี่ ลูกนะครับ พร้อมกับกองทัพไทยเรามีการโต้กลับมากกว่า สองร้อย นัด เรียกว่าวันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิม ก่อนที่จะมีการเจรจาพูดคุยถึงการประชุมอาเซียน และยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับ เขมรมีการบินโดรนป่วนกว่า สี่สิบ ลำ บริเวณสนามบินของไทยเรา ซึ่งงานนี้อาจจะล้ำหน้าไปมากกว่าเดิมก็ได้ โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้น ติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งขณะนี้ถือว่ากำลังทวีความรุนแรงและร้อนระอุขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ต้องขีดเส้นใต้คำว่าอีกครั้ง เพราะเหตุการณ์ในอดีตสอนเราว่าความสงบสุขบนชายแดนเปราะบางเพียงใด และวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เรากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในห้วงเวลาที่วิกฤตที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งดูแลพื้นที่ชายแดนสำคัญหลายแห่งกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล และการปะทะครั้งนี้ได้จุดชนวนขึ้นตั้งแต่รุ่งสาง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการปะทะเล็กน้อย แต่เป็นการเปิดฉากโจมตีอย่างหนักจากฝั่งกัมพูชาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ด้วยความรวดเร็วและความไม่คาดฝัน ทันทีที่รายงานเข้ามา กองทัพอากาศไทยก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของเรา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของแสนยานุภาพทางอากาศ ได้ขึ้นบินปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศเพื่อตอบโต้ โดยได้ทำการทิ้งระเบิดปูพรมถึง สี่ ลูก ในพื้นที่เป้าหมายที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม นี่ไม่ใช่เพียงการยิงตอบโต้ธรรมดา แต่เป็นการแสดงแสนยานุภาพที่ชัดเจน และส่งสัญญาณเตือนไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า การละเมิดอธิปไตยของไทยจะไม่มีวันได้รับการยอมให้เกิดขึ้น กองทัพบกของเราก็ไม่รอช้าเช่นกัน มีรายงานว่ามีการยิงตอบโต้กลับไปมากกว่า สองร้อย นัด นี่คือการตอบสนองที่หนักหน่วงและรุนแรงยิ่งกว่าวันก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด ความรุนแรงของการปะทะในวันนี้กำลังทำให้หลายฝ่ายกังวล เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะมีการประชุมอาเซียน ซึ่งปกติแล้วจะเป็นเวทีสำหรับการหารือและสร้างสันติภาพในภูมิภาค แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ชายแดนกลับร้อนระอุสวนทางกับความพยายามทางการทูตอย่างสิ้นเชิง แต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การปะทะทางภาคพื้นดินและทางอากาศครับ มีรายงานที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเข้ามา นั่นคือการตรวจพบโดรนกว่า สี่สิบ ลำ บินป่วนใกล้บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติหลักของประเทศ นี่คือสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในระดับนี้ การบินโดรนในพื้นที่หวงห้ามใกล้สนามบิน เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความปลอดภัยทางการบิน และอาจเป็นการบ่งชี้ถึงความพยายามในการก่อกวน หรือแม้กระทั่งการพยายามเก็บข้อมูลข่าวกรองในพื้นที่สำคัญของไทย ซึ่งงานนี้อาจจะล้ำหน้าไปมากกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเป็นฝีมือของฝ่ายกัมพูชาจริง นี่คือการยกระดับความตึงเครียดไปอีกขั้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดทั้งหมดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามและเข้าสู่เรื่องราวสำคัญของเราในวันนี้กันเลยครับ มาเริ่มจากสถานการณ์อัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อน ที่เรียกว่ายังเกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างรุนแรงครับ ซึ่งก็มีรายงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นเนี่ยเริ่มเปิดฉากยิงเข้ามาอย่างฝั่งไทยเราก่อน ช่วงตั้งแต่ตีสี่สามสิบนาทีเลย นี่ไม่ใช่การยิงสุ่มหรือการยิงเตือน แต่น่าจะเป็นการยิงที่ตั้งใจและมีการวางแผนมาอย่างดี เพื่อทดสอบแนวป้องกันของเรา หรืออาจจะมีเป้าหมายบางอย่างที่ยังไม่เป็นที่เปิดเผย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ระอุและยังดุเดือด เพราะชายแดนของกองทัพภาคที่หนึ่งฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับ ก็เปิดฉากใช้อาวุธหนักจัดหนักจัดเต็มโต้กลับเขมรเหมือนกัน โดยเฉพาะในพื้นที่สมรภูมิบ้านหนองจานอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดมาหลายครั้ง กองทัพไทยได้มีการส่งกำลังเข้าปฏิบัติการ เพื่อที่จะยึดพื้นที่คืน และประกาศให้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ การควบคุมบ้านหนองจานมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการรักษาความมั่นคงในภาพรวมของจังหวัดสระแก้ว และพื้นที่ใกล้เคียง ครอบคลุมทั้งหมด และเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งหมายถึงพื้นที่ปลอดภัยโดยสมบูรณ์ แต่บ้านหนองจานเนี่ยสมรภูมิส่วนใหญ่ครับ สภาพเป็นพื้นที่โล่งทำให้ไม่สามารถกำลังพลไปปักหลักได้อย่างปลอดภัยโดยง่าย ลักษณะภูมิประเทศเช่นนี้ทำให้การป้องกันเป็นไปอย่างยากลำบาก และทหารต้องใช้ยุทธวิธีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในการรักษาพื้นที่ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปได้ แต่ก็อาจถูกอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาระดมยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นี่คือความท้าทายที่เราต้องเผชิญหน้าในทุกขณะ จึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้กองทัพไทยเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้อาวุธหนักเข้าทำลายแนวลึกเลย เพื่อที่จะลดอันตรายและเปิดทางให้กับกำลังพล เข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้อย่างเด็ดขาด นี่คือยุทธวิธีที่จำเป็นเพื่อลดความสูญเสีย และสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ การโจมตีแนวลึกเป็นการทำลายขีดความสามารถในการสนับสนุนการรบของฝ่ายตรงข้าม
และเพื่อสถาปนาพื้นที่ให้เกิดเป็นความมั่นคงถาวร นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติการครั้งนี้ เพื่อให้พื้นที่บ้านหนองจานกลับมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์และถาวร นี่ในส่วนของพื้นที่บ้านหนองจานที่มีการเปิดแนวรบแบบระอุเดือดตั้งแต่ช่วงเช้าเลย คือเรียกว่าเช้านี้เนี่ยหลายจุดตามแนวปะทะนะครับ ก็เดือดกันตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ขอให้ประชาชนครับ งดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่สอง หรือว่ากองทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ฝ่ายไทยเราก็ทำการยิงตอบโต้กลับด้วยปืนใหญ่นะครับอย่างต่อเนื่อง มีรายงานเสริมด้วยว่าทางกัมพูชามีการเสริมกำลังที่บ้านจากาโก และบ้านโอไบเจน ตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้ว นี่คือสัญญาณที่ไม่ดี เพราะการเสริมกำลังหมายถึงความพร้อมในการยกระดับความขัดแย้งให้รุนแรงยิ่งขึ้น จากรายงานเบื้องต้นนะครับที่ได้รับมาชาวบ้านในพื้นที่ครับยังสามารถได้ยินเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยที่ตอบโต้เขมรไปแล้วมากกว่า สองร้อย นัดอย่างชัดเจน เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณชายแดน เป็นการยืนยันถึงความรุนแรงของการปะทะในครั้งนี้ คือเราตอบโต้กันแบบระอุดุเดือดมากๆ ซึ่งก็เป็นการระดมยิงจรวดหลายลำกล้องของไทยเราครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดี ที ไอ วัน จี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระบบนี้มีความแม่นยำสูง และมีอานุภาพทำลายล้างเป็นวงกว้าง ก็ทำการโจมตีตำแหน่งฐานบัญชาการของเขมรและปูพรมทุกอำเภอติดกับชายแดนจังหวัดสระแก้วเลย การใช้ ดี ที ไอ วัน จี แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของกองทัพไทยในการตอบโต้การรุกราน และพยายามที่จะยุติการคุกคามให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งเมื่อวานนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งก็ได้ออกมาแถลงเช่นเดียวกันว่าเขมรครับขี่รถถังเข้ามาส่งกำลังตามแนวชายแดนตาพระยาสระแก้วและยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยเรา จากนั้นไม่รีรอเลยครับกองทัพประกาศส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบินทิ้งไข่ถึง สี่ จุด ทั้งบ้านบึงตะกวนและบ้านตาพระยา การตอบโต้ด้วยเครื่องบินรบ ถือเป็นการใช้กำลังที่เด็ดขาดและรวดเร็วที่สุด เพื่อยุติภัยคุกคามจากรถถังของฝ่ายตรงข้าม รายงานนี้ครับออกมาจากสื่อกัมพูชานะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยเราก็ได้ทิ้งระเบิดใส่พื้นที่บึงตะกวนจำนวน สี่ ลูก ซึ่งเป็นฐานที่มั่นฐานทหารของเขมรครับ เรียกว่าเป็นฐานบัญชาการเลยก็ว่าได้ การทำลายฐานบัญชาการเป็นการบั่นทอนขีดความสามารถในการบัญชาการ และควบคุมของฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรง ซึ่งจะส่งผลต่อการปฏิบัติการโดยรวมของกัมพูชาในพื้นที่ แล้วบวกกับรายงานเพิ่มเติมล่าสุดออกมานะครับ ก็คือตรวจพบโดรน สี่สิบ ลำครับ บินก่อกวนใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ การตรวจพบโดรนจำนวนมากขนาดนี้ในพื้นที่อ่อนไหวเช่นสนามบิน เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาและสร้างความกังวลอย่างยิ่ง เพราะสนามบินเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญ และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุด เราเนี่ยจะมีการหารือในที่ประชุมสก
สภาพความมั่นคงแห่งชาติในช่วงเช้านี้แล้ว นี่คือการประชุมเร่งด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์และกำหนดมาตรการรับมือ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็ต้องเร่งหาสายลับเขมรนะ อาจจะเป็นทีมรับจ้างเนี่ยมาบินในไทยแถวนั้นก็ได้ เพราะว่าในเรื่องของโดรนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระยะที่ห่างเกินไปมันก็บินไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในระยะรัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตรแหละ คนที่มาบินโดรนก่อกวนในสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเราถึง สี่สิบ ลำ ถ้าเกิดเป็นเขมรจริงนี่เรื่องเริ่มหนักไปกว่าเดิมแล้วนะครับ ถ้าเกิดมาบินก่อกวนในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวกับแนวการรบเลยเนี่ย เราก็ต้องถล่มเอาให้ราบคาบเป็นหน้ากองเหมือนกัน นี่คือการขยายพื้นที่ความขัดแย้งไปยังพื้นที่พลเรือน และเป็นภัยคุกคามที่ไม่สามารถยอมรับได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เรามีสิทธิ์และหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของเราทุกตารางนิ้ว รวมถึงน่านฟ้าเหนือสนามบินที่สำคัญที่สุดของประเทศด้วย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดกับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่มีการดุเดือดอย่างต่อเนื่อง เพราะเหมือนกับการเจรจาหยุดยิงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับการประชุมอาเซียนในวันนี้ ต้องจับตาเลยครับ ที่ผมบอกแหละ เราอาจจะใช้โอกาสนี้ในการรุกคืบแล้วก็ยึดพื้นที่ได้ พอยึดพื้นที่เสร็จสรรพปั๊บเนี่ยประกาศเจรจาหยุดยิง หยุดยิงทันที ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบครับ ก็จะสามารถทำได้ นี่คือยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด หากเราสามารถสร้างความได้เปรียบในพื้นที่จริงก่อนการเจรจา ก็จะทำให้เรามีอำนาจต่อรองที่สูงขึ้นในการกำหนดเงื่อนไขสันติภาพ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับโซนกองทัพภาคที่หนึ่งของไทยเราด้วยนะครับ ขอให้กำลังพลทุกนายปลอดภัยและประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่ยังดุเดือดไม่แพ้กันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสร้างความได้เปรียบและก็ควบคุมพื้นที่ได้มากกว่ากับโซนกองทัพภาคที่สองครับ รายงานออกมาล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้ บริเวณชายแดนพระวิหารครับ ทั้งฝ่ายไทยเราแล้วก็ฝ่ายเขมรนั้น มีการสาดกระสุนเข้าใส่กันอย่างต่อเนื่อง และอาจจะดุเดือดมากยิ่งกว่าทุกวันด้วยกับเฉพาะตรงนี้ บริเวณชายแดนเขาพระวิหารเอง ทั้งผามอนแดง ห้วยตะมารีเอ่ยแต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่มันเดือดก็คือห้วยตะมารีเนี่ยแหละครับ ที่เขมรนั้นหวังใช้เป็นประตูครับ เข้ายึดคืนพื้นที่ภูมะเขือ ภูมะเขือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่หากฝ่ายใดเข้าควบคุมได้ จะมีความได้เปรียบอย่างมากในการควบคุมพื้นที่โดยรอบ แต่ว่าในจุดยุทธศาสตร์ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเขมรยึดได้ก็ต้องยอมรับนะ แต่ผมเชื่อว่าทหารไทยเราเนี่ยตั้งรับพีมั่นนี่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราสถาปนาแบบแข็งแรงมากๆ การที่เขมรจะขึ้นมายึดมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีการระดมยิงอย่างหนักเข้ามาก็ตาม ในพื้นที่ห้วยตะมารีนะครับ ก็เป็นช่องเขาแหละที่อยู่สูง เขมรเนี่ยยังคุมพื้นที่อยู่ตรงนั้นเอาไว้นะครับ จะปีนขึ้นมาบนเขาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำได้ยากมากๆ และด้วยความแข็งแกร่งของแนวป้องกันของเรา จึงมั่นใจได้ว่าทหารไทยจะสามารถปกป้องพื้นที่นี้ไว้ได้ แล้วเมื่อคืนนี้ครับ พื้นที่ช่องอานนท์ม้าเนี่ยก็มีเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืนเลย นี่คือสัญญาณที่ชาวบ้านเชื่อกันเป็นลางบอกเหตุถึงอันตรายหรือการปะทะที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งจุดครับที่ตลอดทั้งวันยังคงเกิดการปะทะกันอย่างหนัก โดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างหนาแน่น ในเบอร์ดี้ผาหม้ออีแดง แล้วก็ภูมะเขือ นี่คือจุดปะทะที่ร้อนระอุอย่างแท้จริง นายกรัฐมนตรีที่สองหมายถึงผู้บัญชาการทหารภาคที่สองเนี่ยก็มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดออกมานะครับ ทั้งเบอร์ดี้ช่องอานนท์ม้า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไทยเราก็ยังสามารถควบคุมจังหวะการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความแม่นยำสูง นี่คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพไทย ที่สามารถรักษาความได้เปรียบและสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชานะครับ มีการใช้รถถังยิงตอบโต้ในช่วงค่ำแต่ว่ายังไม่สามารถผลักดันแนวรบได้สำเร็จ นี่แสดงให้เห็นว่าแม้กัมพูชาจะใช้กำลังรบหนัก แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวป้องกันที่แข็งแกร่งของไทยได้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่ในจังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกนั้น ก็ตรวจพบการยิงอาวุธประจำกายเป็นระยะ ซึ่งลักษณะครับเป็นการยิงตรวจแนว นี่คือการยิงเพื่อประเมินขีดความสามารถและตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม ขณะที่พื้นที่ช่องอานนท์ม้าครับ ฝ่ายกัมพูชาก็ถอนกำลังไปตั้งแนวรับที่สอง ห่างจากพื้นที่สู้รบราว สิบ กิโลเมตร และก็ใช้โดรนบินตรวจการฝ่ายไทยเราอย่างต่อเนื่อง โอ้โห ถอยไปไกลมากนะครับ สิบ กิโลเนี่ย การถอนกำลังไปถึง สิบ กิโลเมตร และใช้โดรนตรวจการ เป็นการบ่งชี้ว่ากัมพูชาต้องการลดการปะทะโดยตรง และหันมาใช้ยุทธวิธีเฝ้าระวังทางอากาศแทน นี่คือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ที่น่าสนใจ แต่เราต้องไม่ประมาท ส่วนชายแดนจังหวัดศรีสะเกษครับ รายงานล่าสุดทั้งซำแต่โดนตวน ภูผีสัตโสม พนมประสิทธิโส ช่องตาเท่า ถือเป็นพื้นที่ที่ปืนใหญ่แล้วก็ปืนครกตอบโต้กันอย่างรุนแรงที่สุดเลย การปะทะด้วยปืนใหญ่และปืนครก บ่งชี้ถึงการต่อสู้เพื่อควบคุมพื้นที่ระยะไกล และสร้างความเสียหายให้กับฐานที่มั่นของอีกฝ่าย
ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยิงกดดันเราเป็นระยะ โดยเฉพาะบริเวณเขาสัตโสและผู้ผีนั้นก็ยังระอุอย่างต่อเนื่อง
นี่คือจุดที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามสร้างแรงกดดัน และเปิดช่องว่างในแนวป้องกันของเรา ขณะที่ฝ่ายไทยครับ มีการยิงตอบโต้ไปยังจุดตรวจพบการยิงหลายครั้ง พร้อมกับใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายที่ตั้งของฝ่ายตรงข้าม จนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ การใช้โดรนทิ้งระเบิด เป็นการแสดงให้เห็นถึงความล้ำสมัยของเทคโนโลยีทางทหารของไทย และความสามารถในการปฏิบัติการโจมตีจากระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนบริเวณผามอนแดงห้วยตะมะเรียของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยทั้งสองฝ่าย ทั้งไทยแล้วก็เขมรก็ปะทะกันตลอดทั้งวันเลย ด้วยอาวุธประจำกายบ้าง ด้วยปืนคอบ้าง นี่คือการปะทะในระยะประชิด ที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการรบภาคพื้นดินอย่างสูง ส่วนบริเวณภูมะเขือ ช่องโดนเอาพลาย พลายหินแปดก้อนครับ ก็มีการยิงแบบประปราย ซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเฝ้าตรวจและยิงกดดันเป็นระยะอยู่อีกหนึ่งจุดครับ เป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มจากพื้นที่ช่องจอม ช่องเพลอ แล้วก็ช่องระยี รวมถึงพื้นที่ปราสาทคณานะครับ ฝ่ายไทยเราเนี่ยก็สลับเปลี่ยนที่หมายและตึงกำลังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทคณาครับ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้รถถังเข้ามาในพื้นที่ แต่ก็ไม่เกิดความสูญเสีย นี่คือการทดสอบแนวป้องกันของเรา และพยายามหาจุดอ่อนในการแทรกซึม ซึ่งเราก็ตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เป็นปราสาทตาควายกับเนิน สามร้อยห้าสิบ ช่วงนี้เราก็ใช้รถ เจ ซี บี เคลียร์พื้นที่นะครับ บวกกับรถเนี่ยเหยียบกับระเบิดทำให้ยางล้อหน้าเสียหาย แต่ว่ากำลังพลของไทยเราปลอดภัย นี่คือการทำงานที่เสี่ยงอันตรายของหน่วยทหารช่าง ซึ่งต้องเคลียร์พื้นที่จากทุ่นระเบิดและสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนในพื้นที่ แล้วต่อมาครับก็พบการยิงจากฝ่ายกัมพูชามายังยอดเนิน สามร้อยห้าสิบ ในช่วงเย็นเนี่ยมีการตรวจพบการเคลื่อนยานรบไทย เราก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงสกัดเอาไว้ก่อน การยิงสกัดยานรบเป็นการป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใกล้แนวป้องกัน และสร้างความเสียหายให้กับกำลังพลของเรา ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่จำเป็นเพื่อรักษาความได้เปรียบในพื้นที่ ในขณะที่พื้นที่ช่องกลางแล้วก็ตามเมืองโทมนะครับ ฝ่ายไทยเราก็ตึงกำลังตลอดแนวเลย โดยเฉพาะพื้นที่ตามเมืองโทมครับ กัมพูชาเนี่ยมีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ มาอย่างด้านที่ใต้ของตัวปราสาทตามเมืองเหมือนกัน นี่คือการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในการโจมตีพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบ และสร้างความเสียหายต่อมรดกโลกอีกด้วย อันนี้ก็เป็นการอัปเดตของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อีกจุดหนึ่งพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในส่วนของช่องสายตากลุ่มนั้น ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงตึงกำลังเผชิญหน้ากันตลอดแนวเลย นี่คือการปะทะแบบประจันหน้าที่ต้องอาศัยความพร้อมรบ และขวัญกำลังใจของทหารทั้งสองฝ่ายอย่างสูง และนอกจากนี้ในพื้นที่ส่วนหลังครับ จังหวัดสุรินทร์ก็สามารถตรวจพบจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สี่ ลูก ยิงตกในพื้นที่ทิศใต้ของบ้านหนองจูบ ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่พบการรายงานความเสียหายหรือว่าการสูญเสียขึ้นมา นี่คือสัญญาณว่าแม้จรวดจะตกในพื้นที่ของเรา แต่เราก็สามารถรับมือและป้องกันความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง เขมรก็เริ่มระดมยิงในพื้นที่บริเวณของไทยเรามากขึ้น นี่คือการเพิ่มความถี่และความรุนแรงของการโจมตี ซึ่งเราต้องเตรียมพร้อมรับมือ แต่ก็มีคำถามออกมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าทำไมเราถึงไม่มีจรวดหลายลำกล้องที่ยิงสู้กับจรวด บี เอ็ม ของเขมรบ้าง คำตอบก็คือทัพบกของเราเนี่ยมีจรวด ดี ที ไอ วัน จี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของเรานำวิถีครับ ยิงได้แม่นตามเป้า ไม่ใช่เป็นการยิงแบบสเปะสปะแบบจรวดของเขมร จรวด ดี ที ไอ วัน จี ของเราเป็นระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส ทำให้มีความแม่นยำสูงมาก และสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างจำเพาะเจาะจง นี่คือความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่สำคัญของเรา เขมรเนี่ย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ จะเน้นทำลายที่หมายแบบรัศมีวงกว้าง อย่างน้อยๆเนี่ย ห้าร้อย เมตรต้องมีในจุดนั้นนะครับสำหรับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะ พอยิงมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะกระจายกันเลยประมาณ ห้าร้อย เมตรประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เน้นการโจมตีแบบปูพรม และทำลายล้างในพื้นที่กว้าง ซึ่งเหมาะสำหรับการทำลายพื้นที่เปิด หรือการโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ แต่ความแม่นยำต่ำทำให้เกิดความเสียหายกับพื้นที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายบ่อยครั้ง ส่วนฝั่งไทยเราไม่ได้มีการกระจาย ก็เลยได้สร้างความเสียหายมากกับเขมร เพราะว่าเราเอา และนั่นคือภาพรวมของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น การปะทะที่รุนแรง และความพยายามทางการทูตที่ดำเนินไปพร้อมกัน ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการเคลื่อนไหว ทุกการยิง ทุกการตัดสินใจ ล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศ และความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวม เราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์ และนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหาญทุกนาย ที่เสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยอันตรายที่กำลังคุกคามอยู่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังสถานการณ์สำคัญนี้ แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตข่าวสารครั้งหน้า สวัสดีครับ
อมช.